สิบสิบสิบครั้งสัก มีห้าสิบลูกเหรอวะน่าจะออกประมาณครั้งที่สามสิบเพราะว่าของของม่วงอะถ้าดวงดีก็ได้
อืมอ่ะเดี๋ยวมีห้าสิบเอ็ดลูกเดี๋ยวเศษหนึ่งลูกเปิดก่อนเลยหนึ่งลูก ไปลูกแรก อืม เกลือ
สึก
<laughs> ไป เฮ้ยทองเชี่ย
ว้าว เหี้ยออกเลยเหรอวะ
โอ้นักเต้นยิง
ปียังวะ มาแล้วหนึ่งสกิน
มาแล้ว
อย่างน้อยก็ออกแล้วไอ้สัส
วู้ฮู้ มาแล้ว
โอเคโอเค ลุ้นละลุ้นลุ้นอีกลุ้นอีก
โอเค มาสิบครั้ง ครั้งที่สอง ไป โอ้ฟ้า ขยะ
ขยะเลยอ่ะ
ขยะ แต่ก็ได้เพชรม่วงมาแต่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้โหฟ้า
ไอสัตว์ของม่วงออกทีหนึ่งฟ้าอย่างไงยังเหลืออีกยังเหลืออีกสองครั้งวะ สองครั้งไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหอันนี้ได้ได้เพชรม่วงเยอะ
ต้องได้
ไป โอ้โหไม่ทองเลย
ครั้งหนึ่งเลยครั้งหนึ่งเลยครั้งหนึ่งมันต้องได้ไหม เพื่อเปิดครั้งแรกก็ทองแล้วอย่าเลิกงามยามดีเลิกงามยามดี
ไม่คิดจะทองให้มั่งเออ ทองรอบเดียวเองเลย <laughs> ไป
ทองไปแล้วรอบนึงไง
โอ้โหหมดตูดไม่มีทองออกเลย
ต่อไปลูกแก้วอะไร
อืม โอ้โหเพชรม่วงเยอะจัด ไป ฮึบ ไป โอ้โหฟ้ามาแต่ไกล
ได้อ่ะ
โอ้ ขยะ โอ้โหขยะเต็มจริงๆเลยเกลือทั้งนั้น รอบสอง ไปโอ้โหฟ้าอีกแล้ว โอ้
ตอนที่สาม ทอง
ไอ
สีทอง
โอ้โห
สีทอง
สีฟ้า
เหี้ยทำไมลูกแก้วนี่มันเรือเกลือจังวะ
เกลืออะไรแรงอ่ะ โอ
เอ้อลูกแก้วแรงนี่เกลือลูกแก้วแจกฟรีเกลือขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้อะไรวะลูกแก้วแรงยังมีเศษอีก สามลูก อ่ะไอ้สองลูกนี้เปิดทีเดียวไปเลยไม่ออกทองก็เกินไปไม่ออกหรอก หวังลมลงแรงแรง
โอ้
เกลือสีฟ้า
ไอ้เก่า
อ๋ออยากได้เพชรม่วงมาอันนึงอีกเออเอาเข้าไป เลย ออกก็แย่แล้ว เกลือเหมือนเดิมตามสภาพ
เกลือ ได้สองครั้งอ่ะ
เอามา
จัดไป
ไป อ้าวฟ้ามาแต่ไกล โอเค
ยัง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 มีความหวังครั้งที่สอง
<laughs> ลัคกี้กายอันนี้นี่เอ่อสีฟ้านี่คือตั้งไว้มันน่าจะได้แล้ว แล้วก็ซ้ำกี่อันวะเนี่ยโอ้โหเยอะเหมือนกัน
เอาดูให้ครั้งที่สอง
ปึ๊บ ครั้งที่สองไป โอ้โหเกลือเหมือนเดิม
เปิดยังเปิดยังไอ้เกตนั่นโอ้โหแม่งเกลือชิบหายเลย เปิดฟังก์ชันยังเปิดฟังก์ชันยัง คืออะไรวะอยากจะรู้มานานแล้ว
นะฟังก์ชันน่าจะได้แล้วล่ะ เปิดเศษไปก่อนนะเศษเศษเศษสองลูกเปิดไป
อยู่ได้เปอร์เซ็นต์
เกลือ เกลือ
เอาใจฮะ
เกลือโอ้โหเป็ด เดียวจริงๆเลยนะเปิดมาทั้งหมดเนี่ย
เหี้ย การันตี ไม่มันไม่พอการันตีอะดิมันแบบ
ถามจริง มีแค่นี้จริงๆเออโอ้โห
ยังไม่ไม่ครบสิบอ่ะ
เลยก้าวไป อ๋อฟ้ามาแต่ไกล
อย่า เอาวะแต่อันเดียวเองว่ะร้อยกว่าลูก
ฮ่า
ดวงดีแต่ดวงดวงดีหรือดวงไม่ดีเนี่ย
<laughs>
อะ
ยังเซ็ง
ดวงดีหรือดวงไม่ดีนี่
เหมือนจะดูไม่ดีนะ
เนี่ยนึกว่าจะได้ประดับทองมาเล่นมาสักชิ้นวะ
แล้วก็เหลือเศษหนึ่งลูกก็คือสีม่วง ไป โอ้ เกลือ
เรื่องประดับ
ซ้ำด้วยอืม
ที่มีแปดพันอ่ะ
ถ้างั้นต้องลองสุ่มมาดีกว่า ไป โอ้โห
ของไม่ออกครับ
เหนื่อยใจ
แสงสีทองยังไม่ออกให้มาชื่นชมเลยไอ้ตั๊ก
<laughs> ไม่ออกเลย โอ้โหเกลือเต็มกระเป๋า ต้นเรือแหละไป
ทีละครั้งเลยสู่สิบครั้งเลย
มันมันขาดสิบสี่ครั้งแล้วก็สุ่มสิบครั้งไปก่อน
อ๋อ
ไป สีฟ้าเหมือนเดิม
ไปก่อนนะครับ
ไม่กะจะออกให้หน่อยเลย
มันต้องออกบ้างเลยวะ ที่ว่าออกมันต้องออกก่อนการันตีสักอันดีวะ
เกลือแบบเบิ่มๆเลยเกลือ
แบบว่าไอ้หนูเอาเอาเอาเกลือไปซื้อ skin ทองนะลูกอย่างนี้ว่ะ
<laughs> ประหยัดจิ๊กซอว์ เกลือ ส้นตีน เกลือ ส้นตีน เออเกลืออันนี้การันตีและลูกสุดท้าย อืมการันตีมันทองแล้วล่ะการันตีแบบนี้ เออ
ไม่ต้องลุ้นอ๋อลุ้นลุ้นสองชิ้นไงตักลุ้นสองชิ้น ได้กี่ชิ้น
skin เอ่อฮะ
ได้กี่ชิ้นได้กี่ชิ้น
มันการันตีหนึ่งชิ้นแต่ชิ้นที่เหลือคือไม่ได้อะไรเลย
ไอสัตว์การันตีนึกว่าจะลุ้นสองชิ้นวะไอสัตว์
<laughs> เออการันตีจริงๆอ่ะ
เอออย่างน้อยก็ได้มาอันนึง
จิ๊กซอว์ก็ เก็บไว้
อืม
<laughs> ช่างมัน ไม่สนใจโอเค ศิลปิดคลิปจบ